แก๊งนี้เขาทำอะไรกันเนาะเดี๋ยวผมเข้ามาดูแก๊งนี้หน่อยสิ แก๊งนี้เขาทำอะไรกันอ้าวเขาทำอะไรกันตรงนี้โอ้ยคนนี้
นี่ไม่ยอมรีบมา
ร้ายร้าย
การช่วยชนรถแห่
ร้ายใช่หมอรถแห่ใคร อ๋อเป็นอะไรถึงชน
ไอ้ที่ตัวที่เปิดปีกใหม่แกทำมาใช่ไหม
เออ
มันชนข้างบนที่อยู่
โอ้หลุดเลยบ่
พวกแกข้างหมด
โอ้ สวัสดีครับ <laughs> นายอะไรเมื่อกี้ว่าอะไรตก ฮะ
สั่งการเรียบร้อย
ฮะ
สั่งการเรียบร้อย รถยุบกัน
อ๋อไม่ใช่มันร้อน
ถอดออก
ถอดออก
มาให้มันหนาวอากาศหนาวอากาศหนาว
นะ มาร้อนเลยครับไอ้เม่มึง
ใจลึก
อย่ารีดให้มากนะมึงอ่ะ
เริ่มจะมีลมไม่ถึง ที่เก่าเนี้ยแบบนี้ เมตะพวงเนาะ
มึงอย่ารีดให้มากนะมึงอ่ะ
ไอ้ฟองลิขสิทธิ์ให้
มึงอย่ารีดให้มากไหม
มาดิ ไอ้ฟองลิขสิทธิ์ให้มือ มึนเหรอ
ถ้ามึงทำหน้าบวมงั้นน่ะ
ไรสรบ
<laughs> รถแห่ก้านกล้วยมุดสุดครับผมเอาใครจะถอยไปไหนนี่
ตัวทำไมเลย
ครับเนี่ย นักร้องนักดนตรีอยู่ด้านบนครับผม
มีบัตรประชาชนเปล่า
เอาแล้วเก็บไปไว้ไหนอ่ะ
นู่นหลังรถผม นู่นไปดู ผลงาน
เอาคนอ่านไม่ใช่อะไรหรอกมันร้อนก็เอาออกก่อน เกะกะไง เดี๋ยวเรามาฟังครับผมคันนี้นะ ตอนแห่นะครับ
โอ้ ยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย มัดแล้วอ่ะ
โลก็เป็นนี่ C2 ครับผม ใบละ8ดอกอันนี้มีใบละ6นะครับใบละ6 2แล้วก็ใบละ2 2นะครับ กลางก็เป็นของอาจารย์ตี้ครับผม กลางอาจารย์ตี้ รถแห่ก้านกล้วยมิวสิก ส่วนกลางหน้าก็เป็นของอาจารย์ตี้เหมือนกันครับผมนี่ SMH ครับผมข้างหน้าก็12 ใบครับผม24 ดอกนะครับผมเป็น2x2 นะครับลายเลของอาจารย์ตี้นะครับ โลด้านหน้าก็ นะครับนี่ สุดจัดนะผม โลด้านหน้า24 ดอกนะครับโลด้านหน้าเป็น18 นิ้วตูมตาม24 ดอกนะครับแล้วก็จะมีกลางข้างของอาจารย์ตี้ครับ1x1อีก6 ใบ อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม เวลาจอดเล่นก็จะใช้กลางตัวนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ เดี๋ยว ตอนแห่ก็เดี๋ยวจะพามาฟังมาชมอีกทีครับผม นี่ครับแก๊ง รถแห่ราน รองเท้าไปไหน
เออเคยใส่รองเท้าที่ไหน
ใครไปเปิดนั่นไว้น่ะไปเปิดเสียงถอยไว้น่ะ
เอ้ยเบอร์ไฟเลี้ยว
เอาไปเดียว
คนอื่นเขาใส่สีนี่คือไฟถอย นี่ใส่ไฟเลี้ยวอ๋อของญี่ปุ่นไฟเลี้ยวซ้ายด้วยนะ
ไฟเลี้ยว
เท่เลย ชนะเลยเรายัง